สวัสดี FC ทุกท่านในอยู่ช่องพี่นัท ชาแนลนะคะ วันนี้ เรามาดูโอ่ง แต่เราบ่เจอโอ่ง นะคะ FC แต่เราไปเจอนู่นนะ บ้านน็อกดาวน์ เขาบอกหลังละ400,000กว่า นะครับ เขาก็จะไปดู กันนะ ว่า หลังละ400,000อ่ะมันเป็นยังไงเนาะ โอ้ หลังใหญ่หลังโต FC เอ้ยเอาคอยสีเข้าทางไหน นี่นะคะ ป๊าดหลังละ400,000กว่า เอา นี่เขาบอกไปถึงเอาไปลง โอ้โห
เป็นไง
ป๊าด ดีกว่าบ้านค่อยอีกนะมีครัวพร้อมเนาะ อ๋อ มีครัวพร้อม FC ใครอยากได้เอาเลยนะคะ400,000กว่า นะคะ
ที่จะอีกหลังเหรอ
ฮะ
ไม่มีหลังเหรอ
บอกคอยดูซื้อๆ
ช่วงนั้นก็จะมีหลังใช่ไหม อันนี้ราคาเท่าไหร่
450,000
อันนี้เขาก็ใช้ไม้เก่าเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่
ห้องใหญ่
อ๋อ
ห้องก็
ใช้ไม้เก่า
4 คูณ
มีโอนซาด้วย
4คูณ 2 ครึ่ง2
มีโอซา
เมตรครึ่ง
มีโอซา มีโอซาบอก ตรงนี้มีโอนซา เท่าไหร่นะ
น่าจะ2ครึ่ง 2ครึ่งแล้วก็อันนี้น่าจะ4
ไอห้องนี้ห้องหนึ่งเท่ากับบ้านพี่นัทเนาะ
ใช่
ไอห้องนี้ห้องเดียวเท่ากับบ้านพี่นัท ไม่เป็นไร เราทำกันไป โอ้นะคะร้านนี้ขายไม้ฝั่งนู้นขายกระดิ่ง เดี๋ยวเราจะไปตามหากระต่ายพี่เพชร ป่ะหนูนา
โอนซาเขาใช้ได้จริงนะ
ฮะ
โอนซาเขาใช้ได้จริง
โอชาเขาได้ใช้ได้จริง อ่ะ เบียร์สนใจสักหลังไหม400,000กว่า รถ
ไม่อยากได้แบบแพงเลย
ฮะ เบียร์อยากได้อะไร เดี๋ยวพี่นัทถูกเลขงวดหน้าจะซื้อให้
พี่นัทแล้วอย่างนี้ล่ะ อย่างนี้หลังเท่าไหร่คะ69,000
69,000ฮะ
60,000
60,000
จ้า
ลดลูก
นี่แต่55,000จ้ะอันนี้ 55,000มีโอนซาด้วย
อันนี้เหลือ 55,000มีโอซาด้วย2 ตัว FC นี่คือโอซา
มีทางเข้าด้วย มีประตู
ที่กินข้าวได้เลยนะ
นั่งกินข้าวได้เลยนะ
ใช่
เหรอ
อันนี้ก็65,000
เออ พี่นัทอยากได้โอซา เฮ้ยฮอน
อยากได้อะไรนะ
อยากได้ชิงช้าอันนี้เท่าไหร่นะ
13,500จ้ะ
นี่ไงโอซา13,500
ตัวเล็กก็มีนะคะแบบนั้นนะคะ ค่ะ
ไอตัวนั้นเท่าไหร่
นั้นค่ะ7,500ค่ะ
โอซาตัวนั้น7,500หนูนา
น้องอยากได้โอ่งซาที่มัน
ตอนนี้เดือนน้ำเงินนี้ 800 จ้ะ
ใช้เชือก
ใช้เชือก
ใช่ใช้เชือกผูก
แบบ ไปเข้าร่มกันเถอะ
อืม
ค่อยไปหากระต่ายกันเถอะฮอน ใช้เชือกผูกเป็นยังไงโอซาเจ้า
ใช้เชือกผูกแล้วก็เอาไอเนี่ยเขาเอิ้นอีหยังก่อนที่ใส่ข้อกล้วยแหม
แม่นบ่ล่ะ
เนียนเวลาไปไถหน้าแหม
มันกระดิ่งนะวะ กระดิ่งนะวะ
ไอ้โบไอ้ที่มันเป็นฟากแหม
อันแรกที่ค่อยเจอแล้ว
เนี่ย
อันล่างนี่
เอ๊ะ
เอาไปใส่ขวดน้ำปงน้ำปลาให้พี่เพชรนี่
อืม
นี่
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลย
โอเค
เจอแล้วอันนี้ลดได้จักบาท
เอาวางไว้ตรงนี้นะ
550 20%เป็น440 บาท
440แล้วคุ้มบ้า FC เอาไปใส่เอาละอันหนึ่งละ ได้หนึ่งอันละใส่ขวดน้ำปลาเนาะหนูนาเนาะ ใส่ขวดน้ำปลาใส่ขวดเครื่องปรุง
นี่เลยค่ะ
ครัวได้เป็นครัว แต่มันจะวางบ่ปัญหา
อืม
เดี๋ยว นี่ที่พี่เพชรอยากได้คือนี่หนูนา ไปแล้วว่ะเห็นแวบๆ
อ๋อ ต้องเดินไม่หยุดแล้วนะ
โอ้ เบียร์ช่วยพี่นัทเลือกหน่อย ไอตัวเล็กๆเนี่ย เอาไปวางตามหินเนี่ย
มีเพราะว่าเพื่อนถ่ายรูป ช่วงไป ให้ไปถ่ายว่า
นี่กุ้งกิ้งเนี่ย เอาตัวเล็กๆเนี่ยไปวางตามหิน เจ้าว่าเอาตัวอย่างดี นะ เอาควายปะ เห็นปะ
อืม
ตัวเล็กๆเนี่ย
มาเคลียร์ด้วย
ที่โปโปปะ เอาไปวางตามหินดิ อ๋อเบียร์หยิบนกฮูกตัวเท่าไหร่ลูก
อืม
นกฮูก เอานกฮูกดีกว่าน่ารักดีนะคะ FC นะ นกฮูก นกฮูกตัวสักบาท มันมีใต้ฐาน
ไม่มีราคา
ก็มี
อืม
อันนี้
น่าประมาณ100 กว่าบาท120
เดี๋ยวเขาก็ต้องลดราคาให้120เอานกฮูก เอาสีชมพูสีแดง โอ้
เออ
ย
ขาวขาว
เอาอยู่บ่ เอาหนึ่งตัว เอาสองตัวดีบ่ นกฮูกตัวเท่าไหร่
จะเป็นเซ็ต
ฮะ
แค่สามตัวจ้ะพี่
แค่สามตัว
จ้ะ
สักบาทล่ะ
เอา250ก็พอจ้ะ
200ก็พอ
มันจะปกติ300กว่าบาทจ้ะ
มันถลอกหมดแล้วเนี่ย เนี่ย มันถลอกหมดแล้วนะ
ตรงไหนคะ
เนี่ยมันถลอกหมดแล้วอ่ะ
สีมันเปลี่ยนเลย
มีอีกสีมันอันนี้
สีมันกระดำกระด่างมาแล้วอ่ะ มีอันใหม่ไหมอ่ะ
มีสองชุดนี่ค่ะมีแค่นี้จ้ะ
นะ ลดเถอะมันกระดำกระด่างมัน
เอาได้ค่ะ
นี่นะ
จ้ะ
เอาก็ดีโอ้ยง่วงแล้วบ่ เอาอะไรอีกอ่ะอันเนี้ย ที่ครอบครัวกระต่ายนี่เท่าไหร่อ่ะ
ความหมายที่ถามน่ะช
กระต่าย
อบองค์นี้ไหมถ้าชอบองค์นี้น่ะอยากได้ลิ้นอยากได้ลิ้น
มันจะเป็นตัวละอันนี้ค่ะตัวละ3พวกนี้มันจะเป็นงานเรซินจ้ะ
อืม
งานเรซินตัวละ350จ้ะ
ตัวเท่าไหร่นะ อ๋อเป็นงานเรซิน
จ้า เหลือ 280 บาทจ้ะ
อืม อันนี้ครอบครัวหมู อันนี้ป้ายยินดีต้อนรับนี่เท่าไหร่จ๊ะ
อะไรคะ
นี่
อันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
750จ้ะ
อืม ป๊าด
เหลือ600ค่ะ
นี่เราเจอแล้วพญานกพี่ไอตัวนี้เท่าไหร่ นี่
ตัวใหญ่799จ้ะ
ลดยัง
เหลือ600กับอีก
นี่นะซีเนาะ600
639 บาทจ้ะ
แล้วก็มีต้นไม้นี่ต้นไม้จริงเนาะ
จริงค่ะ
แถมต้นไม้ไหมเนี่ยซื้อกระถางหรือกระถางต่างหากต้นไม้ต่างหาก
กระถางต่างหากต้นไม้ต่างหากจ้ะต้นไม้เขาจะเป็นอย่างนี้มาค่ะ
อืม
จ้ะจะเป็นเซตใหม่นี้
อ๋อต้นเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้550จ้ะ ดอกหน้าวัว
อ๋อ โอเค อ๋อ
ตัวนี้ต้นเล็กค่ะถูกกว่า400 กว่าบาท
400 กว่าบาท
จ้ะ
นะคะคลิปนี้ก็จบไปด้วยภาพบรรยากาศนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่นัทจะได้อะไรกลับบ้านนะคะ FC ขอบคุณนะคะทุกคลิปทุกไลค์นะคะทุกกำลังใจที่มีให้สวัสดีค่ะ